ครับ หันไปมองคอมพิวเตอร์ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ เอ่อมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดนะฮะ ก็ทำ อี พี นี้ว่าคิดว่าจะตั้งตั้งใจว่าจะทำ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม แต่ไม่ได้ค่อยได้ทำ มันมีภารกิจอะไรอย่าง ก็ไม่ใช่ภารกิจอะไรมากมายนะคงจะขี้เกียจ หรือว่า เอาเวลาไม่ได้แบ่งเวลาในการทำนะครับ ก็วันนี้นั่งดูคลิป เกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานนะฮะได้ที่อาจารย์เดชานะครับ ก็ พูดกันชื่อชื่อไปเลย บอกเอาเอ่ยชื่อไปเลยนะท่านอาจารย์เดชาถูกท่านอาจารย์ออสนะ ซึ่งอีกคนหนึ่ง ก็สรรพคุณคือจบเนติบัณฑิตไทยแล้วก็เป็น อะไรคุยอินเซอร์อะไรผมไม่รู้นะโด่งดังในทางในทาง โซเชียลและอีกท่านหนึ่งก็เป็นอาจารย์ มหาวิทยาลัย เป็นอาจารย์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็ไม่รู้ นะเขาก็ฟ้องกันมาเรื่องต้นเหตุปลายเหตุอะไรผมไม่รู้ไปศึกษาไปไปดูเอาเอง ทีนี้มันมีคำไอ้เรื่องความหมิ่นประมาทที่ อาจารย์เอาเขาชนะ พอชนะถึงปุ๊บปรากฏว่า ท่านอาจารย์ออสได้ก็มาโพสต์ ว่าท่านอาจารย์เดชาเนี่ย จุกู้จุกู้ เออ ร้องไห้ นะ ถูกใส่กุญแจมือ นะศาลพิพากษาจำคุกหนึ่งปีปรับสองแสนโทษจำคุกให้รอลงอาญาเพราะไม่เคยต้องโทษคดีมาก่อน นะ แล้วก็ปรากฏว่าอีกวันหนึ่งท่านอาจารย์เดชาก็มาโพสต์ โต้ตอบเขาจะฟ้องกลับท่านอาจารย์ออส นี่ประเด็น ประเด็นที่ผมสงสัย ได้อาจารย์ก็โพสต์บอกว่าจะฟ้องอาจารย์ออสในข้อหา หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา แล้วก็ตามพรบคอมพิวเตอร์ นะทีนี้ผมก็เริ่ม มันมันอะไรวะเมื่อก่อนมัน ไอ้เรื่อง ข้อหาถ้าว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหรือด่ากันทางเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเนี่ยมันก็มีกฎหมายอยู่ข้อนึง อยู่ประเด็นหนึ่งไม่ต้องพูดอะไร ถึงมาตราเลยนะบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันมีเข้าข้อกฎหมายเรื่องหมิ่นประมาทแล้วเนี่ย มันมันจะไม่เข้าพรบคอมพิวเตอร์ แต่นี้คำพูดของอาจารย์เดชาผมก็เคารพนะเพราะว่าท่านก็จบเนติบัณฑิตนะจบเนติบัณฑิตมา ท่านก็บอกว่า จะฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็ ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่หรืออะไร ครับผมก็ไม่ได้เก่งกาจเหมือนอาจารย์ท่านอาจารย์เดชาเนี่ยแต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยอยากให้พนักงานสอบสวนรู้ว่า เอ้าอาจารย์เดชาลงข่าวลงไอ้เนี่ย อาจารย์ออสไปโพสต์ว่าอาจารย์เดชาร้องไห้ตกใส่กุญแจมือ นะครับ จะแจ้งความกลับข้อหาหมิ่นประมาท โดยการโฆษณา นะโอเคเรื่องโดยเรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยมันเข้าข้อกฎหมายอยู่แล้ว นะไม่ว่าคุณจะโพสต์ทางด่าจะหรือจะใส่ความเข้าในทางคอมพิวเตอร์แต่เนี่ยที่ผมสงสัยว่าอาจารย์นายบอกว่า ผมจะฟ้อง เรื่อง ผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วย ผมก็เอ๊ะ มัน มันยังไงอยู่นะผมก็ไม่ได้จบในเรบัณฑิตนะครับแค่จบมสธนะมสธเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจแล้วก็สอบนายตำรวจได้แค่นั้นเองมาจากชั้นมาทวนกระจอกกระจอก <laughs> นะแล้วก็มาเป็นชั้นมาทวนสิบเอ็ดปีแล้วก็มาเป็นนายตำรวจนะก็เป็นพนักงานสอบสวนก็ ยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะเป็นพนักงานสอบสวนในปีสี่ สี่เจ็ดนะสอบได้ปีสี่ห้ารุ่นผมยาว <laughs> ทีนี้ก็ผมก็มา มัน ถ้าเป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะเป็นเป็นเรื่องใหญ่ตรงที่ว่า ถ้าประชาชนฟัง นะครับ เดี๋ยวที่ผมก็เลยมาดู พระพรบคอมพิวเตอร์นะที่ว่าเรื่อง ที่เราสมัยก่อนเราไม่ค่อยรู้นะเรื่อง มาเรื่องพรบคอมพิวเตอร์เรื่องสมัยก่อนจะ ยังไม่มี Facebook ไลน์ทีนะประมาณสัก เอ่อ นี่ปีหกเจ็ดก็ประมาณ ปีห้าหกห้าเจ็ดอะนะ หมดเปอร์พรบคอมพิวเตอร์ก็มีเกิดบังคับใช้แล้วก็มีการแก้ไขนะครับ ซึ่งจริงๆมีการแก้ไขมาปีหกสิบ สมัยก่อนพนักงานสอบสวนเราเจอนะโอ้จะฟ้องหมิ่นประมาทเลยคอมพิวเตอร์ คุณรู้ไหมใคร Facebook ตรงนี้คือใครที่เขาด่ามันก็ไม่รู้เขาก็ พูดอะไรก็ไม่รู้ ก็เป็นปัญหาขึ้นมาโอ้เรื่องนี้เป็นเป็นปฐมบทในการที่แบบ ระดับปรมาจารย์ต่อปรมาจารย์ของพนักงานสอบสวนก็โต้เถียงกันแล้วก็มาสอนพวกผมนะ ว่ากันไปก่อนว่าทีนี้ มัน ก็เลยมีกฎหมายการแก้ไขขึ้นมาปีหกสิบ นะเขาก็บอกว่า ทีนี้ชัดเจนแล้วเนี่ย ถ้ามาแจ้งความหมิ่นประมาท นะ แล้วก็บอกว่า บอกว่า ให้เอาข้อหาผิด ตาม เอ่อ พรบคอมนะคือนำเข้าสู่เข้า นำสู้นำเข้าสู่ข้อมูล คอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ ในเรื่องการด่ากันหรือว่าการหมิ่นประมาทใส่ความกันนะพูดง่ายๆใส่ความไม่ใช่ด่านะเดี๋ยวเข้าใจผิดเดี๋ยวพูดว่าเออด่าก็คือ ไอ้ไอ้ไอ้ชาติชัยพูดว่าด่าไม่ใช่ นะไอ้ด่ามัน <laughs> อีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้ มาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งอ่ะที่ท่านอาจารย์เขาพูดเลยเนี่ยมันก็มีองค์ประกอบนะครับ หนึ่ง โดยทุจริตหรือหลอกลวง สอง นำเข้าข้อมูลบิดเบือน หรือปลอมแปลง ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลอันเป็นเท็จวงเล็บนะครับ ถ้าข้อมูลจริงไม่ผิด นะแตกต่างกับข้อหาหมิ่นประมาท ถ้าเป็นเรื่องจริง ก็ผิดได้ถ้าไม่อยู่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับสาธารณะ ประการที่สามข้อที่สาม น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนประชาชนนี่คือคืออะไร บุคคลทั่วไป แต่ถ้าเป็นการกระทำต่อบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดเนี่ย เป็นการส่วนตัว ก็ เป็นความผิดเช่นกันแต่อัตราโทษน้อยแต่ท่านอัตราโทษน้อยลงแล้วก็ยอมความได้ ข้อที่สี่เขาบอกว่าต้องไม่ใช่ ผิดฐานหมิ่นประมาทตาม ประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งผมมามองข้อเท็จจริงที่อาจารย์ออสเขาพูดเขาโพสต์หรืออะไรเนี่ย ผมว่า ทำนอง วันนี้ อาจารย์ท่านเดชาถูก ศาลพิพากษา ตัดสินจำคุก ปรับหนึ่งแสนบาทโทษจำคุกรอแล้วก็มีการใส่กุญแจมือร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย ที่ท่านอาจารย์เดชาเขาก็มองว่าเอ้ยไอการที่คุณพูดกันมันไม่เป็นข้อเป็นข้อเท็จจริงแต่ถ้าเรามาดูข้อกฎหมายที่เรา ที่ผมพูดเลยไหม นำข้อมูลบิดเบือนหรือปลอมแปลงไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน น่าจะเกิดความเสียหายกับประชาชน ในข้อนี้ ผมก็เลยเริ่มเริ่มสับสนน่าจะเกิดความเสียหาย กับประชาชนประชาชนหมายถึงบุคคลทั่วไป แต่ถ้ากระทำต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นการส่วนตัวก็เป็นความผิดเช่นกันแต่มีอัตราโทษอัตราโทษน้อยและยอมความได้ ข้อนี้มันหมายถึงอะไร ผมผมมองดูเลยว่ามันมันไม่เข้านะฮะ อาจารย์เขาโพสต์โอเคเป็นโพสต์สาธารณะก็จริง ต้องดูเจตนานี่แหละไอ้นี่ผมก็อยากจะศึกษานะ มันมันมัน มันมัน บังเอิญคนดังคนดังนะ คนดังต่อคนดังเนี่ย คือถ้าเกิดได้ความว่า ไอ้สิ่งที่อาจารย์ออสพูดแล้วเนี่ยทำให้ท่านอาจารย์เดชาซึ่งเป็นที่รักใคร่ของประชาชนเป็นที่รู้จักประชาชนก่อให้ความเสียหายมันก็อาจจะเข้าพรบเรื่องมาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่ง อ่าแต่ถ้าเกิดกรณีที่บอก อาจารย์ออสมาแก้ว่า ผมโพสต์ เพื่อให้อาจารย์เดชารู้ แต่บังเอิญประชาชนรู้ไปอ่านเนี่ย ต้องมาดูดิ มันเสียหายกับประชาชนไหมอ่ะ มันเสียหายกับประชาชนไหม นี่ผมก็อยากจะศึกษาต่อนะครับเพราะไม่ใช่อย่างนั้นถ้าไม่ศึกษาตรงนี้หรือไม่ติดตามข่าวตรงนี้ รับรองได้ครับพนักงานสอบสวน เรื่องเยอะมากโดยเฉพาะที่ว่ามาถึงว่า ทำไมคุณไม่รับแจ้ง ผม ฉันหนูจะแจ้งข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ นี่ครับ เดี๋ยวผมถ้าเกิดผมมี มีโอกาสจะเอาเรื่องความ จะไปศึกษาตรงนี้จะถามท่านอาจารย์แต่วันนี้มันขลุกขลักไม่ได้ได้ถามก็รีบรีบมา รีบมา เป็นเป็นข้อที่เราจะจะต้องมาเจอนะพรุ่งนี้เราอาจจะเจอก็ได้ นะพรุ่งนี้มาแจ้งความร้องทุกข์มาเจอก็ได้ แต่ก็บอกแล้วหลักหลักก็เคยเคยเคยบอกแล้วหลักมาแจ้งไงก็มาแจ้งไปเลยมาแจ้งไปเลยมาแจ้งรับแจ้งหมดนะครับ ต่อให้ท่านจบนงจบเนจบโทจบเอกเป็นอะไรก็แล้วแต่ มีตำรวจเก่าคือท่านอาจารย์ก็สอนไว้ รับแจ้งนะ แล้วก็ค่อยว่ากันเพราะพนักงานสอบสวนคือผู้รวบรวมพยานหลักฐาน นะครับ คนที่เห็นควรสั่งฟ้องคือท่านอัยการ ผมมีหน้าที่เพียงแค่ เห็นควรสั่งฟ้องหรือไม่ควรสั่งฟ้องแล้วเสนอผู้บัญชาผู้บัญชาหัวหน้า พนักงานสอบสวนคือท่านผู้กำกับ คนที่จะ สั่ง พิจารณาสั่งถูกหรือผิด ท่านผู้พิพากษาครับ นะครับ ก็มาดูคร่าวๆนะครับคือคือมาตรา คือตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์ที่ท่านอาจารย์เดชาจะฟ้องท่านอาจารย์ออสเนี่ยบอกว่า จะฟ้องเนี่ยนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จ นะก็ ง่ายๆคือมาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่ง ทีนี้ความผิดที่ว่าเอานำเข้าข้อมูลเป็นเท็จเนี่ย ความผิดประมาทจริงๆมันยอมความได้ นะ แต่นี้ ที่ท่านอาจารย์บอกเดชาบอกว่าจะฟ้อง เขาบอกว่า จะฟ้องอาจารย์ออสเนี่ยตามมาตรา สิบสี่วงเล็บหนึ่ง มันไม่ใช่ว่ายอมความได้นะ นะครับ ที่ผมจะบอกว่าหลัก ของการที่ฟ้องตามมาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งเนี่ย ที่อยากพูดนี้เดี๋ยวต่อไปคนประชาชนทั่วไปพอปุ๊บมองคลิปอย่างเงี้ย พอมาแจ้งมีการโพสต์ ด่ากันอะไรเงี้ยโดยหมิ่นการโฆษณาแล้วแต่ในระบบคอมพิวเตอร์ระบบก็คือโทรศัพท์ ด่ากันทางไลน์ด่ากันทางแชท หรือไม่ต้องด่า พูดทำให้เรารับความเสียหายดูถูกดูหมิ่นเกลียดชัง เดี๋ยวประชาชนก็จะมาฟ้องมาแจ้งพนักงานสอบสวนว่า เฮ้ยอาจารย์เดชา ยังแจ้งข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์เลยทำไมคุณเป็นพนักงานสอบสวนคุณไม่รับแจ้ง คุณไม่รับแจ้งเดี๋ยวผมจะแจ้งคุณ หนึ่งห้าเจ็ดนะจากที่เราเป็นพนักงานสอบสวนนะครับ กลับกลายว่าเราต้องไปทะเลาะกับผู้เสียหาย อะไรกันเนี่ย บ้าไปแล้วหรือไง เดี๋ยวผมจะ หาคำตอบให้นะ นะครับเดี๋ยวผมพยายามจะหาคำตอบให้นะไปหาถามท่านผู้รู้นะครับหรือท่าน พี่ๆน้องๆท่านใดถ้ารู้ประเด็นเนี้ย ช่วยบอก คือปัญหาผมกลัวเอง ว่าจะมีปัญหานี้อย่างนี้เกิดขึ้นมากนะถ้าเกิด ผมเชื่อว่ายังไม่มีคำพิพากษาฎีกาตรงเรื่องเนี้ยนะ แต่เท่าที่จำได้ก็คือมันที่บอกไปเริ่มแรกก็ถ้าเกิดมันเข้าข้อหา หมิ่นประมาทนะ หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหรือหมิ่นประมาทธรรมดาเนี่ย <coughs> มันก็ไม่น่าจะเข้าพรบคอมพิวเตอร์ นะไอ้สิ่งที่ ท่านอาจารย์เดชาบอกว่านำข้อข้อมูลมาเป็นเท็จเนี่ยผมว่ามันมันต้องไปคิดนะ ถ้าท่านไปมี มีเป็นเป็นผู้รู้อะอธิบายช่วยอธิบายด้วยนะครับนะผมก็ไม่ได้ถามถามอาจารย์ ตอนนี้ไม่ได้ถาม นะครับ อ่ะครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม เอาไว้ฟังตอนเข้าห้องน้ำหรือก่อนนอน อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง แต่ก็ยังดีกว่าอยู่เปล่าๆขอบคุณครับ